สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ผมก็เอา เจ้าแสนคมออกมานะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่ามังกรเงินก็เอาเข้าผสมนะครับพี่น้อง มันทายขนหลายมันเด่นบ่ได้ครับ มันแต่งแต่ขนผมเลยเอา แสนคมออกมาครับมัน ออกมาหอดไม้แล้วครับ ก็มานำแก้มืออั่นโตที่มันลงมาหาอั่น มังกรเงินเนาะครับเนาะ อาจารย์ทางสารคามเพิ่นก็ ให้ผมมานำให้เนาะครับเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงว่าซั่นครับนกป่าสองตัวที่ดุๆเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละผมก็ว่าสิใส่นี่เนาะครับเนาะ ใส่ข้างทางเลยพี่น้องมันบ่มี บ่มีหม้องใส่เนาะครับ เอาครับมารอลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ผมขออนุญาตปักคืนก่อนครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงมันขันเนี่ยนะครับเนาะ มารอลุ้นนำกันว่า แสนคมสิ ทำแต้มได้บ่นะครับเนาะ ตัวหลักผมเลยครับตัวนี้ ครับผมก็ได้ใส่ขึ้นยี่สิบห้าหลักนะครับเนาะ มีหลายคนอาจารย์หลายคนครับพี่น้องว่าผมใส่ขึ้นของผู้ใด ผมใส่ขึ้นของอาจารย์อวมครับอัน ของอาจารย์นกศรีสะเกษเนาะครับเนาะขึ้นต่อไก่ ต่อนก ศรีสะเกษครับผม จะติดดีครับพี่น้อง ติดตะนิ่วนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดอยากใช้บริการก็ลองเบิ่งได้ครับ ทักไปถามเพิ่นได้ ขึ้นต่อนกต่อไก่ ศรีสะเกษนะครับเนาะชื่อช่องเพิ่นก็ได้ ปักกับบ่เหมาะปานใดพี่น้องเอ้ย ปักอยู่ไกลๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ผมปักขึ้นผมสิบ่ปักต่ำนะครับ ผมสิปักสูงแหน่จักหน่อย เพื่อให้ นกนะครับเนาะเวลามันย่าง ย่างมันสิก้าวขาเข้าไปในบ่วงครับพี่น้อง ก้าวเข้าไปนี่ก้อยมันสิปีนขึ้นครับ โอ้น้ำหลายหลายหลายพี่น้อง เอาน้ำออกบาดนะ ขอน้ำผมนะครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับเนาะ ติดคอครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคลื่นนั่น ศรีสะเกษนะครับเนาะ ลองใส่กันเบิ้งครับพี่น้องผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้เพื่อนนะครับเนาะผมว่าผมก็ใส่ได้หลายตัวแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้มารีวิวให้เพื่อนนะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ก็ลงมาคือจิ บ่แม่นตัวผู้ดอกครับพี่น้องตะเขียบ มันห่างครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปไม้ไหมนะครับเนาะมาที่นี่ คลิปนี้ก็ขอขอฝากไว้ซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยวอีพาแสนคมไปเลาะไปเรื่อยๆครับวันนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ